สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสาวสุอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่โคกอยู่ป่าเหมือนเดิมค่ะทุกคนก็หลังจากที่สาวสุเก็บเห็ดผึ้งไปเมื่อ2วันที่แล้วเนาะแล้วทีนี้สาวสุเหลืออันเล็กๆเอาไว้นะวันนี้สาวสุจะมาดูเพิ่มเติมนะคะ ว่ายังอยู่หรือเปล่าค่ะ มาถึงปุ๊บสาวสุก็เจอเลยค่ะทุกคนน่าจะเล็ดลอดสายตาจากครั้งที่แล้วนะแต่ว่าดอกบานแล้วอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ ทุกคน ดอกใหญ่มากเลย รอบที่แล้วน่าจะไม่เห็นแล้วก็นี่ค่ะอีกดอกนึง นี่ อ้าวนู่นไงอีกดอกนึงโอ้รอบที่แล้วทำไมไม่เห็นเนี่ย นี่ค่ะ ชึบ2ดอก3ดอกกับดอกใหญ่นะคะ ดอกนี้ บานแล้วค่ะ เสียดายมากเลยอ่ะ แต่ก็แกงได้อยู่นะแซ่บคือเก่า ไปค่ะไปดูที่อื่นกันต่อค่ะ เฮ้ยนู่นไงทุกคนอีกดอกนึงโหสีเดียวกันกับใบไม้เลยนะทุกคน คือถ้าไม่สังเกตดีๆอ่ะดูไม่ออกเลยนะทุกคนเห็นไหมเนี่ย ไหนล่ะ นี่เห็นไหม เนี่ย คือ ถ้าไม่สังเกตนะจะดูยากมากเลย นี่ดอกอย่างนี้กำลังกิน กำลังแซ่บเนี่ยแกงครั้งที่แล้วอร่อยมากนะคะทุกคนหวานมากเลย หาต่อก่อน สายตาก็ เดี๋ยวเบิ่ง มองหา สายตาก็จ้องมองกัน นี่ค่ะทุกคนโตแล้วค่ะ เหลือไว้รอบที่แล้ว รอบที่แล้วยังเล็กๆอยู่เลยนะดูนี้มาเห็นไหม อุ้ยอุ้ยนู่นไงนู่นไงอีกดอกหนึ่งอุ้ยนู่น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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยพอนั่งปุ๊บเห็นเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยว เห็นอุ้ยอันนี้ดูสิ น้องกำลังขึ้นมาเนี่ย คนเห็นไหมเนี่ย ใหญ่มากเลย นี่ เดี๋ยวไปเอาดอกนู้นไปเอาดอกนู้นนู่นนู่นเดี๋ยว นี่ค่ะ นี่ดอกแบบนี้กำลังแซ่บ เนี่ยทุกคน เห็นไหม มองก่อน เดี๋ยว รอบที่แล้วสาวสุจำไม่ได้นะว่า เหลือเอาไว้ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวก่อนนะ จำไม่ได้อะทุกคนเดี๋ยว มองหาก่อน อ๋อนี่ไง พาดนี่ เห็นไหม นี่แล้วข้างบนสาวสุเห็นอีกดอกนึงนะคะนู่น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 โอ้ยอยู่ข้างบนนู่นค่ะทุกคน เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว นี่ค่ะเห็นไหม ชึบ นี่ สวยงาม ตรงไหนอีกเนาะเดี๋ยวมองก่อน อุ้ยนั่นไงนู่นนู่นทุกคนเห็นไหม นี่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  เฮ้ย เห็นไหมทุกคนนี่ สวย สวยงามมาก สวยงาม เจอไหมป๊าเจอแค่นั้นเหรอ
ไหนดู
เห็นไหมในไม้น่ะ
เอาไว้ไม่ได้เหรอ
อ๋อนี่ไงอุ้ย ป๊าไม่เจอเนี่ย โอ้โหนี่
ฮะ เอาไว้ไม่ได้เหรอ
ไม่เอาไว้เดี๋ยวมัน
อ๋อนู้นเดินมาทำไม
ไหน อ้าวมองไม่เห็นนะมีด้วยเหรอ
ก็ต้นไม้
มองไม่เห็น นี่อันนี้หนึ่งดอกอันนี้ใหญ่
นี่เอาไว้ไปรอเก็บของ
ไม่มันเนี่ยจะได้ไปพอแกงเนี่ย เก็บเลย
อันนี้นะ นี่เอาไว้ก่อนเถอะ
ข้างในอันนึง เราจะขึ้นไปเก็บข้างบนอันนี้ มันต้องกินขนาดนี้แหละจะรอให้กินแก่เหรอ
มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
ไหนอะจ๊ะ อุ้ยนี่อีกอันนึง ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้มาหมานแต่ดอกแบบเนี้ย นี่ทางนี้อีกอันนึง ทางนี้เขาเดินมาเมื่อกี้มันบัง มองไม่เห็น โอ้โห สวย แสดงว่าในป่านี้มันต้องมีอุ้ยปลานู่นอุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวจนบานหมดแล้วอ่ะอุ้ย ดูดินู่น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  โอ้ โห
ไหนอะ
เนี่ยเพียบเลย
โอ้โห
ว้าว เดี๋ยว
ดงเห็ด
โอ้โหนี่ถ้ามาไก่บิวไม่ได้แหวกอ่ะถ้าแหวกนะโอ้โหดูดิ
เห็ดจะเน่าแล้ว
นี่ รอบที่แล้วน่าจะมาแหวกอ่ะเพราะมันรกไง โอ้โหโอ้โหเต็มมือนี่ดอกเล็กนี่ นี่สามดอกอยู่ตรงนี้ ป้าเอาตะกร้าให้ก่อนเลย กด stop ก่อน เฮ้ยดูดิ โอ้ เพียบเลยอ่ะ มีข้างล่างอีกนะเดี๋ยว โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ มีทางโน้นอีก เดี๋ยวจะลงไปทางนี้ อุ้ย อุ้ย นั่นน่ะ อีกดอกนึงนั่นน่ะ นี่ สวยไหม นี่ แซ่บๆ มาไม่เสียเที่ยว แต่เสียดายนี่มันใหญ่ ไม่เป็นไรก็กินได้เหมือนเดิม กี่ดอกอ่ะ กำลังจะกลับอยู่แล้วเชียว โอ้ เก็บมา ฮะ ทางนี้ไม่ได้เดินมาถึงไง ไม่ถึง เอานู่นปลาทางนู้น เห็นหมวกดอกใช่เปล่าไม่รู้อะ อ้ายตี๋เพิ่นหมานสี่ห้าดอก หมานจังเลย สวยๆ เลยอะ มีอีกไหม ลองเขี่ยๆ ขยับขยับดู เอ้า ไม่เอาเหรอ ข้างบนหรือข้างล่าง แหวกดูอีกดิ เผื่อเจออีก สวยอะ ไม่ได้อะ ไว้ก่อน เผื่อมีอีก นี่นะคะ เห็ดที่สาวสุเก็บได้เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเย็นนี้สาวสุจะเอาไปแกงกินนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วสาวสุแกงอร่อยมากเลย วันนี้ติดใจนะคะ พอดีได้อีกนะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้สาวสุต้องลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ เอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าสาวสุจะไปเก็บเห็ดที่ไหน ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวสุด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ